สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะในเรื่องของอนุสัญญาระหว่างประเทศด้านสิ่งแวดล้อม หรือเราเรียกว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมก็ได้นะคะ เราต้องมาเรียนรู้เพื่อโลกใบนี้ของเรานะคะ อนุสัญญาแรกนะคะ ชื่ออนุสัญญาแรมซ่า วิธีจำซ่า เป็นเสียงน้ำไหลดังซ่าซ่านะแรมซ่าว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ พื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยมันจะมีทั้งป่าทั้งสัตว์น้ำทั้งสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นเขามีการ ประชุมกันที่เมืองแรมซ่านะคะ ซึ่งเป็นเมืองชายตากอากาศที่ ประเทศอิหร่านนะคะทะเลสาบแคสเปียนซึ่งสวยงามมากนะคะ ทุกคนอยากให้ช่วยกันระบบรักษาระบบนิเวศนะคะ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจสามารถจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ บางที่มีวัฒนธรรมในเรื่องของคนที่อยู่ชายป่าริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีคุณค่ามากมายเขาถึงอยากช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะ ซึ่งบ้านเราก็มีค่ะ อันนี้ก็คือ พื้นที่ชุ่มน้ำหรือแรมซ่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ก็คือบึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเห็นทั้งฝูงนกทั้งฝูงปลาที่อยู่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นวิถีทำให้คนได้ออกมาทำมาหากินได้เลี้ยงชีพตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจาก บึงบรเพ็ดแล้วอีกหนึ่งที่ก็คือดอนหอยหลอด อันนี้เคยออกข้อสอบไปแล้วนะคะ มันเป็นพื้นที่ชายเลนเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งป่าโกงกาง ซึ่งมีสรรพสัตว์อาศัยอยู่สิงสาราสัตว์พวก ลิงข้างบางชะนีอะไรก็ว่าไปนะคะ รวมทั้งปลาตีนนะ ที่ใครมาตรงนี้จะเห็นปลาตีน รวมทั้งหอยหลอดนะคะ ที่เขาไปหยอดกัน แล้วก็ มีการถีบกระดาน ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรม เป็นชุมชนที่ชาวต่างชาติก็ชอบมาดูนะคะ เป็นพื้นที่ที่ นอกจากจะอนุรักษ์ทั้งสัตว์น้ำสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์บกด้วยอะไรเงี้ย รวมทั้งมันเป็นแหล่งวัฒนธรรมแหล่งเศรษฐกิจด้วยนะคะ เขาถึงอยากอนุรักษ์ไว้นะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีที่บึงสีไฟ บึงโขงหลง และตรงอื่นอีกนะคะ ประเทศไทยครู อยากให้พวกเราได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ แรมซ่า พื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ ซ่าน้ำนั่นเองนะคะ บาเซิลค่ะ บาเซิล บาเซิล cancel นะคะ เซิลก็คือทำให้เสียใจหรือของเสียนั่นเองนะ เซิลก็คือเสีย เซิลเสียของเสียหรือขยะพิษ ขยะของเสียนั่นเองนะคะ ขยะนี้โทษทีค่ะ อนุสัญญานี้ประชุมกันที่เมืองบาเซิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไม่อยากให้มีการเคลื่อนย้ายของ ขยะพิษขยะอันตรายไปสู่ประเทศกำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาประเทศเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เขาถึงไม่อยากให้มีการขนขยะพิษเหล่านี้ไปสู่ประเทศที่ยังไม่มีการบริหารจัดการที่ดีพอนะคะ ตัวอย่างข่าวนะคะ เสนอยกเลิกสินค้าขยะพิษ ซึ่งอยู่ภายใต้อนุสัญญาบาเซิลนะคะ อันนี้เป็นขยะพิษที่ ส่งมาประเทศไทย เนื่องจากว่ามีนายทุนบางคนนะคะ เท่าที่ครูทราบมาคือเป็นชาวจีนนะคะ มาตั้งโรงงานที่จะทำขยะรีไซเคิลนะคะ พอมีโรงงานแบบนี้ปุ๊บโอ้โห ขยะพิษที่เป็นขยะไฮเทคบางอย่างที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้มันก็ไหลทะลักเข้ามาบ้านเรา กลายเป็นขยะบ้านเราเยอะมากยิ่งขึ้น เพราะมันมีกลุ่มบางคนสวมรอยนะคะ เห็นว่าขยะเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะทำประโยชน์ได้ โดยเฉพาะกากกัมมันตภาพรังสีนะ บางประเทศส่งมานะคะ มันบริหารจัดการยาก มันเป็นพิษกับประเทศที่ได้รับด้วยนะคะ เอาไปทิ้งน้ำ น้ำก็เสีย ดินก็เสีย เผาก็ เป็นมลพิษทางอากาศเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะวิงวอนผู้ที่เกี่ยวข้องขอร้องเถอะนะคะ อย่าขยะส่งมาประเทศไทยอีกเลยเนาะ <laughs> ต่อไปค่ะ อนุสัญญาเวียนนา เวียน ให้จำคำว่าโว โว เวียนคือโว โว เนื่องจากว่าชั้นบรรยากาศของ โลกเรานะคะ มันเริ่มโหวไป อันนี้โลกแล้วนะ มีอันนี้ครูขอใช้คำว่า E E คือ Earth โลกเราเนาะ มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มทั้งหมด 7 ชั้นที่เราเรียนมาเนาะ นะ อันนี้คือดวงอาทิตย์นะ เปล่งแสงมาร้อนมากเลยนะคะ แล้วดวงอาทิตย์มันกว่ามันจะมาถึงโลกเราได้ มันต้องผ่านชั้นบรรยากาศ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันโหวไป โอ้โห มันมาเต็มๆเลย มะเร็งผิวหนังมาแน่นอนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรวมตัวกันขึ้นมา ตั้งเป็นอนุสัญญาเวียนนาขึ้นเพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันชั้นโอโซน ชั้นบรรยากาศไม่ให้ถูกทำลาย ซึ่งมาจากสาร CFC ที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ สารทำความเย็นทั้งหลายแหละ เพื่อให้ยกเลิกใช้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต่อไปจะทำกิจการเกี่ยวกับทางด้านตู้เย็นก็ต้องยกเลิกสารนี้เพื่อให้โลกของเราสวยงาม บรรยากาศจะได้ไม่โหวนะคะ ต่อไปค่ะ พิธีสารมอนทรีออน ออนก็คือโอโซน คล้ายกับตะกี้เลยอนุสัญญาเวียนนานะคะ เหมือนกันเนาะนะคะ ก็ มันว่าด้วยการทำลายชั้นบรรยากาศตะกี้นะคะเมื่อกี้มี CFC แล้วใช่ไหมคะ เราไปเรียนเพิ่มเติมกับครูวิทยาศาสตร์ได้นะ มีไฮโดรคาร์บอน ฮาโลเจนนะคะ ซึ่งมันทำลายชั้นบรรยากาศและโอโซนตามที่ได้อธิบายไปนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องทำไมคะ เราต้อง มีการควบคุมแล้วก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยกันไม่ใช้สารเหล่านี้เพื่อที่จะให้โลกใบนี้ไม่ ชั้นบรรยากาศหรือโอโซนของเราก็จะดีแล้วสูด เข้าไปมันก็จะทำให้ ร่างกายเราไม่ได้รับสารพิษใดๆนะคะ อันนี้ มอนทรีออน ออนก็คือโอ ออนโอ ก็คือเกี่ยวกับโอโซนนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เกียวโตนี่พูดถึงสนธิสัญญาเกียวโตต้องมาจากประเทศญี่ปุ่นแน่ๆเลยนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นผู้นำในเรื่องของอุตสาหกรรมเนาะมีโรงงานเยอะนะคะเขารวมกลุ่มกับกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมหรือกลุ่ม G7 นะบอกว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วแหละเพราะว่าเกิดภาวะโลกร้อนเยอะเกียววิธีจำเกียวคือกะค่ะกะอะไรกระจกภาวะเรือนกระจกหรือเกียวก๊าซก็ได้นะคะก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนอะไรก๊าซเหล่านี้นะคะที่เราเรียนมาแล้วในหน่วยที่แล้วนะคะว่าในเรื่องของ ภาวะโลกร้อนนะคะทำเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดภาวะโลกร้อนเอลนินยาโอลานินยาเอลนิโยมันมีผลแน่ๆนะคะบรรยากาศก็ร้อนขึ้นนะคะน้ำแข็งขั้วโลกก็ละลายคนที่อยู่ยากคืออย่างพวกเรานะคะเพราะฉะนั้น เขาเลยมารวมกันนะคะ ลดนะคะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะก็เพราะนั้นในฐานะที่พวกเรานะคะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะมาจากรถยนต์ด้วยนะคะมาจากโรงงานอุตสาหกรรมด้วยเพราะนั้นรถยนต์น้ำมันก็ต้องใช้น้ำมันที่มันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะจะถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งในการที่จะรักษาโลกใบนี้ให้สวยงามนะคะ ไซเตสค่ะไซก็คือสัตว์ค่ะนี่ไซคือสัตว์ป่าจำง่ายๆนะไซคือสัตว์ป่าเนื่องจากว่ามีกลุ่มบางคนนะคะที่มีความเชื่อนะคะในการที่จะกินในการที่จะใช้ เกี่ยวกับสัตว์ป่านะคะเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่ามันยิ่งสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆเลยมีการตั้งเป็นอนุสัญญาวอชิงตันหรือไซเตสขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่าและพืชป่าไม่ให้มันสูญพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะ ยาจีนค่ะที่ใช้แบบ เขาสัตว์เนาะมาสกัดมาตามความเชื่อแหละเป็นยาเพื่อ บำรุงร่างกายสมรรถนะอะไรก็สุดแล้วแต่นะคะอย่างโดยเฉพาะทางเพศอย่างเงี้ยบางคนก็โดบบางคนก็ดื่มเป็นยาอายุวัฒนะแต่มันทำลายสัตว์ไงนะลูกนะเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่แบบว่าโอ้ดีสิอะไรเงี้ยก็เริ่มเลยนะคะเริ่มมีการค้าชิ้นส่วนนะคะของสัตว์ป่าเหล่านี้นะคะก็ทำให้มีการฆ่าสัตว์ป่ามากขึ้นมันก็ยิ่งสูญพันธุ์มากขึ้นเนาะหรือบางคนมีค่านิยมนะคะในการที่จะสะสมเขาสัตว์นะคะหรือว่าชิ้นส่วนของสัตว์ไป ประดับตำบงตำบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามันตายด้วยหมดอายุไขก็ดีแต่บางคนเนี่ยโอ้โหไม่ใช่แล้วมีการล่าเหมือนกรณีเสือดำนะที่เป็นข่าวโด่งดังคิดว่าพวกเราคงจำได้นะคะเพราะนั้นการใครที่ทำแบบนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมการฆ่าสัตว์และที่สำคัญผิดสัญญาไซเตสนะคะไม่ควรทำเนาะเหมือนบางคนเรื่องนิ่มนะมีนิ่มหรือก็มีอีกหลายๆสัตว์นะคะที่มีการส่งออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยครูไม่อยากให้พวกเรามีค่านิยมแบบนี้นะคะเป็นการทำลายสัตว์เขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกันนะคะใส่สัตว์ป่าค่ะ อีกอันนึงอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะคะ อันนี้มันมาจาก UN นะคะสหประชาชาตินะคะที่บอกว่าตอนนี้ก๊าซเรือนกระจกโรงงานอุตสาหกรรมเริ่มเยอะมากขึ้นนะคะพอ ขอความร่วมมือจากประเทศในสหประชาชาติก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร ก็เลย นำไปสู่การประชุมและเกิดพิธีสารเกียวโตที่ได้อธิบายในเบื้องต้นนะคะว่าให้กลุ่ม G7 นะคะมาหรือประเทศอุตสาหกรรมช่วยกันลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อให้บรรยากาศโลกนี้ กลับไปสู่ ความสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะอนุสัญญารอตเตอร์ดัมอันนี้ไม่เคยออกข้อสอบโอเน็ตนะคะเป็นการ ป้องกันการใช้สารเคมีที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพของมนุษย์และก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเราจะเห็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะบ้านเราก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือ ในเรื่องของ ทรัพยากรพันธุกรรมพืชหรือตัด GMO เนาะนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีการส่งเสริมนะคะการที่ตัดต่อพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันเพื่ออนุรักษ์ในเรื่องของทรัพยากรหรือพืชดั้งเดิมไว้นะคะเพื่อทำให้เกษตรนั้นมีความยั่งยืนแล้วก็มีความมั่นคงทางอาหารนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่สนับสนุนการตัดต่อพันธุกรรมใดๆนะคะก็ให้ความร่วมมือด้วยใครที่คิดจะทำ ธุรกิจแบบนี้ไม่ดีนะคะผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะ เมื่อกี้พูดถึงอนุสัญญารอตเตอร์ดัมนะคะครูใส่ผิดต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้คืออะไรนี่ไงสารที่ห้ามใช้นะคะก็คือพวกพาราคอตนะคะแล้วก็มีอะไรมีนะมีไกโซอะไรนะไกโฟเซตอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาเอามาใช้เป็นพวกปุ๋ยเป็นยาฆ่าหญ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมว่า มันทำลายต่อสุขภาพนะบางคนแบบโอ้โหสูดเข้าไปแล้วเนี่ยสุขภาพก็แย่นะคะแล้วมันก็ตกค้างอยู่ในดินสัตว์ที่มากินมาอะไรอยู่ตรงนี้มันก็อย่างเช่นเป็นสัตว์เป็นปลาอย่างเงี้ยนะคะปลาก็อยู่ในน้ำในนาข้าว พอสารมันตกอยู่ในน้ำปลาก็กินเข้าไป สารตกพิษก็ตกอยู่ในปลาคนกินปลาอีกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นวงจรกระทบต่อกันแบบนี้นะคะอันนี้อนุสัญญา อัมสเตอร์ดัมนะคะที่ห้ามใช้สารเหล่านี้นะคะซึ่งประเทศไทยก็ประกาศแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ความตกลงอาเซียนว่าด้วยมลพิษหมอกควันข้ามแดนนะคะ เราจะเห็นข่าวว่าประเทศมาเลเซียนะคะโทษทีค่ะ ประเทศอินโดนีเซียที่เกาะสุมาตรานะคะ มีการเผาป่านะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อมาเลต่อสิงคโปร์รวมทั้งไทยด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดความตกลงในอาเซียน และเป็นการจัดการระดับภูมิภาคแห่งแรกของโลกนะคะ ที่ทำให้รัฐที่มีพรมแดนติดต่อกันต้องบริหารจัดการปัญหาหมอกควันนะคะ ซึ่งมันจะทำให้มีผลเสียต่อสุขภาพของประชากรในประเทศนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ นี่เห็นไหมคะ หมอกควันของอินโดนีเซีย โอ้โห มันแบบมันมองไม่เห็นเลยนะ ทั้งแสบหูแสบตาแสบจมูกไปหมดเลย กระทบบ้านเราก็คือทางภาคใต้นะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ ถ้าถ่ายทางอากาศจะเห็นว่าโอ้โหมันเป็นหมอกหนาแบบนี้เลย เป็นฝุ่น PM ในกรุงเทพเราอย่างเงี้ยนะคะ สงขลาเองก็นะคะ มีสภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นกฎหมายว่าด้วย สิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ทำขึ้นเพื่อมวลมนุษยชาติรวมทั้งพวกเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราเห็นความสำคัญนะคะและให้ความร่วมมือด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม หรือว่าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ทบทวนอ่านได้หลายๆครั้ง คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ